ฉะนั้นเนี่ยเราไปเริ่มกันดีกว่านะฮะในส่วนของรางวัลประเภทขวัญใจมหาชน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรามีทั้งหมด 9 KA ด้วยกันที่แบบให้โหวตกันแบบจุกๆเลยกับ5 แคนดิเดตของแต่ละสาขา มาดูซะหน่อยนะฮะสัปดาห์นี้นั้นใครเป็นผู้นำกันบ้างนี่
ค่ะ มาเริ่มกันที่สาขาแรกกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะสาขา KA1 ค่ะ cover เพลงลูกทุ่งชายขวัญใจมหาชนค่ะ
ครับผมมาแล้ว
โอ้คะแนนปรากฏแล้วคนที่หนึ่งเขากลับขึ้นมาใช่ไหม
เขากลับมาทำคะแนนเป็นอันดับหนึ่งอีกแล้ว
เขากลับขึ้นมา โอ้
นั่นคือ
นุกธนดลค่ะ
เย
และคนที่สองค่ะยังเป็นแบบคนที่สูสีสูสีกันเช่นเคยนายสุรศักดิ์ค่ะ
นี่
ตามมาด้วยเบียร์พร้อมพงษ์ค่ะและเม็กซ์อภิสิทธิ์
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ่ะพูดจบพูดจบพูดจบ
แป๊บนึงเฮ้ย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 อ่ะ5การทัศนะและ6เป๊ะตระกูลต่อค่ะ
โอ้โหนี่คือโผหน้าสองช่องทางนี่คือพลิกจากสัปดาห์ที่แล้วเยอะมาก
นี่ ใช่พลิกจากสัปดาห์ที่แล้ว
เพราะว่าปีแล้วเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นคุณนุกคนแรกแล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นคุณนัท
ใช่ค่ะ ค่ะ
เนาะแล้วก็คนที่เป็นพี่นุกตามมาด้วยคุณเม็กแต่คนนี้คุณเม็กลงไปคุณเบียร์ขึ้นมาแทน
เป็นพี่นุก วิเขาสลับ
แล้วก็คุณการขึ้นมาเห็นไหม้
โอ
ว้าว
รถเวอร์
นี
แต่อย่างที่บอกอันนี้เป็นแค่การจัดอันดับเท่านั้นเพราะหลังบ้านคือคะแนนสูสีสูสีหรือว่าห่างกันแค่ไหนขนาดไหน
่ ไม่บอก
ขนาดไหน
ไม่บอก
<laughs> อันนี้อุตส่าห์
ร อรู้พร้อมกันวันศุกร์
หลอกถามแล้วนะ
มาต่อดีกว่าครับผมใน KA2 นะฮะ
ค่ะ
cover เพลงลูกทุ่งหญิงขวัญใจมหาชน สาขานี้นะฮะคนที่คะแนนนำอยู่ก็คือคุณแจมพลอยไพลินนี
โอ่้
ตามมาด้วยนะครับน้องคะแนนนัจนานฮะเบลนิพาดาแบมไพลินและก็กวางจีรพันธ์และก็คุณปรางปรางทิพย์นั่นเอง
แป๊บหนึ่งนะอันนี้เหมือนคะแนนเขาเปลี่ยนจากสัปดาห์ที่แล้ว
ป
เกือบ
รับกันเล็กๆน้อยๆเอ๊ะแต่เหมือนกับคุณกวางลดลงไปถูกไหม
ใช่ใช่
ถูกไหม
เหมือนพี่แจ่มขึ้นมาไหมจากสัปดาห์ที่แล้ว
ถูก พี่แจ่มขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะ อู้เพราะจำได้ว่าสัปดาห์ที่แล้วจะเป็นอีกท่านหนึ่ง
เป็นคะแนน นะฮะโอ้โหนี่ขนาด
ขนาดแค่
ไกลๆแล้วนะ
ใกล้แล้วนะ
แค่สองช่องทางข้างหน้าหลังบ้านนี่คือโอ้ยอยากจะพูดเหมือนกันแต่พูดไม่
แต่ว่า
อุ้ยตาย
ได้จริงๆ
อุตส่าห์พูดให้แบบอุตส่าห์หลอกถามหลายรอบแล้ว
<laughs> ไปต่อดีกว่าครับผม
ค่ะมาต่อกันที่ KA3 ค่ะลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนค่ะ ค่ะคนที่ได้อันดับหนึ่งยังคงเป็นพี่องอิงใช่ไหมพี่องอิงเพชรบ้านแพงตามมาด้วยแอนอรดีหมอลำใจเกินร้อยและ3ค่ะแพรวพราวแสงทองตามมาด้วยยูกิไหทองคำเต้าหยองระเบียบวาทศิลป์และนกพงศกรค่ะ
ใจเกินร้อย นี
เหมือนเขาสลับกันทุกอาทิตย์
่ ใน part ของหมอลำแต่พูดถึงหมอลำแล้วเดี๋ยวขอเมาได้ไหม
ยังไง
ขอมาไปถึง week หน้าเลย
วิกหน้า
เราจะมีหมอลำสาวที่จะมายืนบนเวทีนี้เช่นกันจะเป็นใครนั้นรอดูโปรโมท
อันนี้เราจะ spoil แต่เห็นแล้วไม่ใช่หรอ <laughs> แล้วนึงเราเฉลยเขาไปเราไม่ใช่หรอ
แรงมาก <laughs> ไปต่อดีกว่า
ต่อกันที่ KA4 เลยเนาะ
KA4 นะครับลูกทุ่งอินดี้ขวัญใจมหาชน
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเขากลับมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะฮะน้องคะแนนนัทนันนะครับ ตามมาด้วยคุณบุ๊กสุภการฮะเมกอภิสิทธิ์เนตกาแฟศรีนคร
ค่ะ
น้ำแข็งทิพวรรณและก็คุณจิ๋วสกุลชัย อันนี้เนี่ยก็คะแนนสลับกันไม่เยอะ อ่ะ 1 2 3สลับกันอยู่วนอยู่แค่เนี้ย
แต่ พี่บุ๊กอ่ะเพิ่งอ่ะขึ้นมาสัปดาห์นี้คืออันดับ2เพราะก่อนหน้านี้เขาจะอยู่อันดับประมาณ
ใช่ ใช่
3 4 อะไรประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ เขาก็มาแรงเหมือนกัน
ค่ะ มาแรงจริงแปลว่าบ้านแฟนคลับบ้านนี้ก็ไม่ยอมแพ้มากันที่
เออ อ่ะ
KA ต่อไปซึ่งก็ดูเดือดเช่นกันค่ะ
ครับผม
KA 5 ลูกทุ่งดาวรุ่งชายขวัญใจมหาชนค่ะเป็นอีกหนึ่งสาขาที่หลายคนต่างรอคอยซึ่งอันดับที่1ยังคงเป็นนกธนดล
คนดีคนเดิมคนนี้
ครอง อันนี้คือครองอันดับแบบเหนียวแน่นไม่เปลี่ยนเลย
เหนียวแน่น หลังจากที่ตกไปนิดนึง
รัดเบอร์ อ่ะ
ตกไปนิดนึงเมื่อวีคที่ผ่านมามันแผ่วๆหน่อยนึง
แผ่วๆนิดนึงเบาๆตามมาด้วยเฟียสสิริวุฒิค่ะและก็เจมส์จตุรงค์จาสิงห์ชัยเบนซ์เมืองเลยค่ะแล้วก็โอตะวันค่ะ
แผ่วๆไปแต่ก็วีคนี้คือเขากลับมาทวงบัลลังก์ของเขาแล้วนะฮะ ครับ นี่ อันนี้นะขอดูโผนิดนึงนะทุกคนโผอันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะสลับกันเล็กๆน้อยๆ
งง ค่ะ อืม
ไม่เยอะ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 แต่จำได้ว่าจาสิงห์ชัยเคยอยู่อันดับ3ไหม
อืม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  อืม
หล่นไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรฮะคุณเฟียสมาแรงนะหลังจากที่เราเพิ่งจะปล่อยโปรโมทของเขาไปที่ขอบคุณแฟนๆที่ร่วมกันโหวตอ่ะ
ค่ะ คุณเฟียส โอ้
เนี่ย จำได้เขาครั้งที่แล้วเนี่ยคนที่นำเนี่ยคุณนุ๊กก็น่าจะมีอีกท่านหนึ่ง
แปลว่าวันนี้ก็มีรุ้นวันนี้ก็เพิ่งปล่อยโปรโมทของพี่เต๊ะตระกูลต่อไปถ้าจะไม่ผิด
ใช่ มารอดูกัน
ต้องรอติดตามค่ะ
ถึงสาขาไหนแล้วฮะ
KA 6ลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงค่ะ
KA6 เนี่ยฮะ ลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงขวัญใจมหาช
อืม
นนี่มาเลยครับผมอันดับหนึ่งเนี่ยคุณสแน็คอัชร
เมื่อีกี้เราเพิ่งพูดถึงเรื่องแบบนางงามอะไรไป
พูดถึงเธอไป ต่อมาด้วยคุณออมแอมปิยธิดานะครับผมจากนั้นนะฮะเป็นคุณแอมชนทิชา
ค่ะ
คุณออมดาวธนาภาคุณนุ่มนิ่มนะฮะชาลิสาและก็คุณบุษบาเมืองเลยนั่นเอง ตามลำดับ
ยังคงดุเดือดกันเช่นเคยสำหรับสาขานี้
จำได้ คนที่หล่นมาก็คือมีคุณแอมชนทิชา
นิดนึงไม่ได้ต่างไปจากเดิมมาก
นิดเดียวนิดเดียวลงมาอันดับเดียวเองนะฮะก็ยังสามารถ
ค่ะ
แฟนๆยังสามารถโหวตกันได้อยู่
ใช
นะครับแต่ใดๆก็แล้วแต่อย่างที่บอกไปว่าคือช่องทาง2ช่องทางที่เรานำมาบอกกันนั้นน่ะเป็นแค่ช่องทางละ
่ ค่ะ
15% เท่านั้น
ซึ่งก็คือ Facebook แล้วก็ทางเว็บไซต์ค่ะอีก
ถูกต้อง
35% ซึ่งรวมกันเป็น 70% นั่นก็คือในส่วนของ
ถูกต้อง
SMS และก็ทาง
ใช่ก็
Line Shop ค่ะ
ใช่แล้วนะฮะเยอะเลยทีเดียว
ต้องรอติดตามเนาะ
มาต่อดีกว่าจะน้องแพรว
ค่ะ
KA7 กันเลยไหมครับผม
KA7 ค่ะลูกทุ่งชายขวัญใจมหาชนค่ะ
นั่นก็คือพี่ฟี
พี่ฟียินดีด้วยไม่ใช่อ่ะมากันที่1เตะตระกูลโตเมื่อกี้เพิ่งพูดถึง
<laughs> โอ้
เมื่อกี้เพิ่งพูดถึงว่าวันนี้เราเพิ่งปล่อยโปรโมทเพลงปล่อยโปรโมทของเขา
เซอร์ไพรส์อยู่นะ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์นะ
เซอร์ไพรส์พร้อมแฟนคลับเลยเพราะว่า
ครั้งที่แล้วเนี่ยเอาอย่าบอกครั้งที่แล้วบอกว่าตั้งแต่ตอนแรกจนถึงก่อนวันนี้เนี่ยคนที่นำก็คือพี่ไผ่พงศธร
หลายๆครั้ง พี่ไผ่พงศธรอันนี้แต่ว่าเขาเคลื่อนเป็นหนึ่งเคลื่อนไปอยู่อันดับสอง ต้องรอติดตาม week หน้าว่าเขาจะเคลื่อนหรือว่าสลับกันอะไรยังไงต่อ
ลุ้นนะสาขา
ลุ้น
ตอนแรกคือสาขานี้คิดว่าเอ้ยพี่ไผ่น่าจะนอนมาแล้วอะไรอย่างนี้
เพราะว่าตั้งนอนมาแล้ว เพราะว่านอนเต็มอิ่มแล้วนี่ไงก็เลยตื่นมาแล้ว
คนที่นอนมาก็น่าจะเป็นพี่เต๊ะตอนนี้คือตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
แต่ยังทันนะแฟนแฟนๆยังทันนะ
ยังทัน
แนะนำเลยเนี่ยทุ่มโหวตหลังบ้าน
นอกจาก
LINE Shop
นอกจากแฟนคลับพี่เตะและแฟนคลับพี่ไผ่ยังมีแฟนคลับท่านอื่นตามมาด้วยอันดับที่ 3ลำเพลินวงศกรค่ะ แล้วก็มนแคนแก่นคูณการทัศนะ แล้วก็ตรีชัยนรงค์ รู้สึกว่าแฟนคลับของพี่การทัศนะ week นี้จะค่อยๆตื่นนะ
นั่นสิรู้สึกว่า week นี้คือตื่น แต่แฟนคลับคุณตรีเขาอยู่ตรงไหนกันล่ะ
ค่อยๆตื่น
เขาอยู่ไหนกันเอ่ยเอ๊ะแฟนคลับคุณตรีอยู่ไหนเอ่ย
สามารถทักมาได้ แต่ว่าเขาอาจจะค่อยๆตื่น เหมือน
รีบไปปลุกรีบไปปลุก
ตื่นหรือยัง
เดี๋ยวเราจะฉีดยาเราจะฉีดยาเราจะฉีดยา
ฉีดยา
เดี๋ยวเรามาตื่นเรามาตื่นน้องเปาดีกว่าเรามีเพลงแบบเด็ดๆให้มาตื่นกัน
โอเค
มาต่อดีกว่านะฮะ KA8 ลูกทุ่งหญิงขวัญใจมหาชนครับผม คนนี้ก็ยังเป็นคนเดิมนะฮะพี่ต่ายยังครองอันดับหนึ่งอยู่นะฮะ
สายอรไทยค่ะ
ตามมาด้วย เอ้ยคุณลำไยไหทองคำ
โอ้
นะฮะ
เขาขึ้นมาแซง
คุณเวียงนฤมลครับคุณมีนตราอินทิราคุณเปาวลีพรพิมลครับ แล้วก็คุณตั๊กแตนชลดาเฮ้ยคุณลำไย
พี่ลำไยขึ้นมา
เริ่มตื่นแล้วนะ
เริ่มตื่นแล้ว
แฟนๆเริ่มตื่นแล้วนะ
แฟนเริ่มตื่นแล้ว
บ้านไหทองคำนี่เขาเริ่มเล่นแล้ว
มันเหลืออีกไม่กี่วีคเท่านั้น1 2 3
ให้แค่3 วีคพอเพราะว่าเราจะหมดวันที่ 20 เราจะปิดโหวตวันที่ 20 ทุกคนทราบใช่ไหมอย่าจำผิดนะ 27 คือวันงาน 20 คือวันปิดโหวตนะ
ถ้านับง่ายๆก็คือเหลืออีกประมาณ 20 กว่าวันเท่านั้น
หน่อยหน่อยหน่อย
หน่อยหน่อย
หน่อยหน่อย
มาต่อกันที่ KA สุดท้าย ซึ่งดุเดือดดุเดือดมาก เพราะวันนี้เราพาคนที่อยู่ใน KA นี้มาถึงที่นี่
แล้วเขาก็คือได้อันดับหนึ่งเลยฉันเฉลยได้ไหม
KA 9 ลูกทุ่งกลุ่มยืนหนึ่งขวัญใจมหาชนเฉลยค่ะหนึ่งอันดับที่หนึ่ง
โยนไปเอาไป5 4 3 2
อันดับที่หนึ่งค่ะ
ได้แก่สแน็คอัจฉรีและก็เป้ากิ่งการเย้
เลิศเดี๋ยวนัดใหม่นะวันหลังโอเค
รอบหน้านัดด้วยนะ
รอบหน้าโอเค
ต่อมา
ที่สองค่ะ เอาอีกไหม
ไม่เอาแล้ว
ต่ออันดับที่สองค่ะ T-Rex ค่ะ แล้วก็อันดับที่ 3 นิวคลันชี่ค่ะตามมาด้วยลำเพลินวงศกรและลำไยไหทองคำค่ะ
ครับ
อันดับที่ 5 เบนซ์เมืองเลยและกวางจิตรพันธ์ค่ะ
ครับผม และอันดับ 6
ค่ะแนทราเชนและกล้วยสแตมค่ะ
ก็คือถือว่าครบปีนี้
ครบ
ไม่ใช่ปีนี้เขาเรียกว่า week นี้ถือว่า
อืม
เห็นผลคะแนนที่หน้าบ้านที่แบบสูสีแล้วก็มีความน่าตื่นเต้นขึ้นอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเชื่อว่าหลังบ้านเดี๋ยววันศุกร์นี้เนี่ยทุกคนอย่าลืมติดตามนะวันศุกร์นี้เราจะเปิดในส่วนของหลังบ้านให้เห็นกันแบบเล็กๆ
ค่ะ
น้อย
เล็กๆน้อยๆ
มาเทียบโผกันดูว่าจากหน้าบ้านกับหลังบ้านคะแนนเป็นยังไงเผื่อจะได้ไปทำการบ้านกัน
อ่ะ พูด
เพราะเหลือเวลาอีกประมาณ 3 วีคเอง
อ่ะ 3 week เท่านั้น
เออ
20 กว่าวัน
ถูกต้อง
20 เศษๆและปกติเราไม่ค่อยเปิดหลังบ้านด้วย
อ่ะ ถูกต้องอย่างหน้าบ้านนะฮะก็คืออย่างที่บอกไปว่าเราจะโหวตผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็ผ่านทาง
อืม ค่ะ
Facebook เท่านั้น ทีนี้เนี่ยอีก 2 ช่องทางที่บอกไปมีช่องทางไหนบ้าง
ซึ่งก็คือช่องทางทางด้าน SMS ค่ะ ซึ่ง 35%ด้วยกันรวมถึงทาง Line Shop ซึ่ง 35%รวมเป็นทั้งหมด 70%ค่ะ
รวมทั้งหมดทั้งก่อนของการโหวต 4ช่องทางคือ
อ่า
100%แล้วก็เราจะไปประกาศผลพร้อมกันในงานประกาศรางวัลของเราวันที่
ใช่ ค่ะ
27 กันยายน
เดี๋ยว week หน้าเราล้างหลังบ้านรอ
เออ
บอกเลยค่ะ
หลายคนถามว่าในส่วนของการโหวต SMS เนี่ยมีอะไรบ้างน้องแพรว
มีอะไรบ้างอย่างที่บอกไปคือเขาเรียกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วเราเปิด
เออ
2 ช่องทางในการโหวตทางด้าน
อืม
SMS แต่ว่า week นี้หมายถึงปีนี้
อืม
เราเปิดถึง 3 เบอร์ด้วยกันซึ่งสามารถโหวตหลายคะแนนเลย
ใช่ อ่ะเอางี้ดีกว่าพี่อ่ะขอแนะนำวิธีโหวตแบบให้มาแรงเลยเพราะว่ามันคือแบบโค้งสุดท้ายแล้วว่า
Big Vote มันใกล้โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ไปที่ SMS Big Vote เลยง่ายสุดเลย
โหวตค่ะ Big Vote นั่นก็คือส่งมาทาง 4 6 อ่ะลดอ่ะลดว่ะ
464
2999 ซึ่งได้ทั้งหมด
จำง่ายมาก
20 คะแนนด้วยกันค่ะ ส่วนทางโหวตด้านอื่นๆก็คือ1คะแนนแล้วก็ 6 คะแนนก็คือไล่ตามลำดับไปอย่างที่ปรากฏทางด้านหน้าจอนี้
ถูกต้อง คือถ้าเกิดว่าถามพี่ปีพี่พีก็แนะนำ
ค่ะ
Big Vote แหละ เพราะว่า Big Vote คือได้คะแนนเร็วสุดด้วย
กดทีเดียว
ถูกต้อง
กดทีเดียว
464 2999 เท่านั้นเลย
ค่ะ
20 คะแนนเลยนะ
20 คะแนน
แล้วก็ คิดเป็น 3 3.5%ไง
อืม
อีกหนึ่งช่องทางอีกช่องทาง
อีกหนึ่งช่องทางทางด้าน
Line Shop
Line Shop ค่ะก็คือง่ายเหมือนกัน เวลาเราแบบช้อปปิ้งเนาะใครเป็นสายช้อปปิ้งช็อปใจเข้าไปในแอป
จ้ะ
Line Shop ชอบคนไหนเลือกคนไหนก็แค่กดเบอร์นั้นกด KA นั้น แล้วเราก็จ่ายเงินปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กง่ย
ถูกต้อง หรือว่าคนไหนที่เห็นหน้าจอของเราก็สามารถ
อ่
add ไลน์ไปได้เลย มันจะส่งลิงก์ไปที่
ค่ะ
Line Shop @คมชัดลึกเลย แล้วก็ไปอยู่ในส่วนของงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีข้อมูลต่างๆให้เห็นเลยว่า เอ๊ะ ในส่วนของทั้งหมด 9 สาขารางวัลที่ประกาศของขวัญใจมหาชนเนี่ยทำอย่างไรบ้างคลิกเข้าไปสาขา
อืม
1 2 3 4 5 ก็จะมีหน้าศิลปิน
ค่ะ
แล้วเราก็คลิกหน้าศิลปิน หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็กดชำระ
อุ้ยง่ายมากเหมือนเลือกซื้อสินค้าเลยอะ
ใช่
สมมติศิลปินท่านนี้คือสินค้าที่เราจะเลือกเรากดปะ
เขาเรียกว่าเป็นการส่งกำลังใจ
ส่งกำลังใจ
เราไม่ต้องศิลปินสินค้าเป็นการส่งกำลังใจ
รูปแบบใหม่
เหมือนกับกินเงี้ยคือเราสายเปย์นั่นแหละ
เอาเป็นสายเปย์เนาะก็คือแบบทางนี้ก็คือเป็นทางเลือกสำหรับคนที่แบบสายช้อปปิ้งสายช็อป่ใจก็คือมันกดง่ายนิดนึงอ่ะแต่อีกทางเลือกหนึ่ง
ใช ครับผม
อย่างที่เราเห็นด้านหน้านี้
นี่อยู่กับเราตลอดเลย
ใครที่ ใช่ค่ะใครที่แบบว่าใช้สินค้าผลิตภัณฑ์ของทางแคบิวอยู่แล้ว
ครับผม
แถมยังได้คะแนนไปอีกด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้
ถูกต้อง
SMS 20 คะแนนต่างๆนานาเรามาให้ถึงเริ่มต้นสตาร์ทกันที่150 คะแนนเลย
เซตไหนฮะ150 คะแนน
เซตแรกมาเริ่มกันที่เซตแรกก็คือเซตเกี่ยวกับบำรุงตัวนะคะก็คือบำรุงผิวพรรณต่างๆทั้งหมดนี้ได้150
ครับ
คะแนนไปด้วยกันนะคะ
ครับผม
ใครที่ชอบอยู่แล้วก็สามารถซื้อไปด้วยแล้วก็สามารถได้รับคะแนนไปด้วย
กลิ่นหอมมากบอกเลย
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นปุ๊บเซตต่อไปดีกว่าเซตที่ 2
เซตต่อไป 200 คะแนนค่ะตามที่ 200 คะแนนก็คือเกี่ยวกับผมต่างๆนานาได้ 200 คะแนน
นี่ฮะ มีเคราติน ใช่แล้ว
150 200 ไปแล้วมาพูดถึง300 คะแนนดีกว่าจุกๆดูแลผิวหน้า
ได้เลยอันนี้คือดูแลผิวหน้าใช่ไหม คนที่โดนไฟเยอะๆคนที่โดนแดดบ่อยๆหรือคนไหนที่แบบหน้าแห้งอยากให้หน้าชุ่มชื้นใช้เซตนี้
ค่ะ ค่ะ ใช้เซตนี้ไปเลย
กี่คะแนนนะฮะเซตนี้
ทั้งหมด300 คะแนนค่ะจุก
300โอ้โหเยอะมาก
จุกมากจุกมาก
คือจริงๆซื้อทั้งหมด3เซตไปปุ๊บอะนอกจากได้รางวัลได้คะแนนที่เราไปโหวตให้กับศิลปินเราชื่นชอบแล้วเนี่ยยังได้ของไปดูแลตัวเองนอกจากดูแลตัวเองแล้วยังสามารถส่งต่อให้กับคนที่เรารักได้ด้วย
ค่ะ คุ้มค่าจริงๆเราก็อย่าง
พูดดีไหมพูดดีไหม
น่ารักมากและอย่างที่บอกไปว่าครั้งนี้มีพิเศษก็คือ
ครับ
ถ้าเกิดเราซื้อวันนี้ก็คือสามารถคอมเมนต์มาทางใต้ว่าจะชอบอันไหนชอบอยากได้อะไรวันนี้เรามีของแถมด้วย ก็คือของแถมอย่างที่บอกไปวีคที่แล้วก็คือในเซ็ตแชมพูสมมุติแพลซื้อ
ครับ ดูแลเส้นผม
ใช่ดูแลเส้นผมต่างๆนานา
ดูแลผิวเสร็จแล้วปุ๊บก็จะได้ของแถมด้วยเส้นผมไป1 ชิ้น่
ใช หรือจะซื้อ ดูแลผิวหน้าแล้วก็สามารถได้ของแถมในเซ็ตแชมพูเซ็ตดูแลเส้นผมไปด้วย
ครับ ไม่ว่าจะเป็นเซตไหนก็แถม1ชิ้นทั้งหมดเลยนะฮะเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับบอกเลยว่าเฉพาะเท่านั้นนะครับผม
ค่ะ ค่ะ